รษะหายเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกหัวหายไป ดูร่างกายเนื้อหนังหายไป ดูเห็นกระดูกนะดูกระดูกกระดูกระเบิดนะ ระเบิด สลายไป นะสลายไปหมดเหลือแต่จิตดวงเดียว นะ พอพอมันกลับมามีร่างกายปุ๊บเนี่ยมันรู้เลยกายกับจิตนะโคละกัน นะ แยกขันธ์ได้ทั้งชาติแล้วคราวนี้ถ้าทำตัวนี้ได้ ดูกระดูกไว้ดีแล้ว เบอร์สี่
เบอร์สี่ ภาวนาในรูปแบบโดยการสวดมนต์ โดยรู้สึกตัวขณะสวด จากนั้นเดินปฏิบัติ สลับกับนั่งปฏิบัติ แต่โดยส่วนมากจะเดิน ระหว่างวันรู้สึกตัวบ่อยขึ้น เวลาเดินจะพยายามรู้สึกตัว รู้ว่าหลงบ่อยขึ้น จิตมีกำลังมากขึ้น เวลาทำงานบ้านก็รู้สึกร่างกาย แต่เหมือนว่าจะหลงไปที่มือและที่ร่างกาย บางครั้งรู้สึกว่าตัวแข็งเป็นก้อนๆ บางครั้งจุกเป็นก้อนที่กลางอก และเวลารู้ว่าใจไปคิดก็จะดึงกลับ ขอการบ้านเพิ่มค่ะ
ภาวนาเก่งนะ ที่ทำอยู่ใช้ได้เลย จิตเราตั้งมั่นจิตเราผ่องใสประภัสสรนะทรงตัวอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องบังคับแล้ว ทำอีก แล้วเวลาเราทำงานบ้านนะ เราจะเห็นนะร่างกายไม่ใช่ตัวเรา ต่อไปเวลาความสุขความทุกข์เกิดก็ดูไปมันก็ของผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เป็นของแปลกปลอมเข้ามาให้จิตรู้ กุศลอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้นก็เป็นแค่ของที่แปลกปลอมเข้ามาให้จิตรู้นะ ฝึกไปเรื่อยๆที่ทำอยู่ดีนะ ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะ แล้วก็ต่อยอด ไปเจริญปัญญา ทำได้ดี อนุโมทนา ตัวที่หลวงพ่ออนุโมทนารู้สึกไหมมันแน่นขึ้นมา คนไหนที่หลวงพ่อชมนะมันจะเสื่อมไปช่วงหนึ่งนะไม่ต้องตกใจนะ ทำไมหลวงพ่อชมแล้วเสื่อม เพราะมันอยากดีอย่างที่หลวงพ่อชมอีกไหมมันอยากละ หนูรู้สึกไหมใจมันอยากตอนเนี้ย มันฮึกเหิมจะไปปฏิบัติแล้ว ให้รู้ทันนะ ถ้าตัวนี้มันครอบเราเราก็เสื่อมไปช่วงหนึ่งค่อยทำไปเรื่อยๆแล้วก็กลับเจริญขึ้นมาได้อีก ดี ทำได้ดีถูกใจ ถ้ามีลูกศิษย์อย่างนี้หลวงพ่ออายุยืน แต่เทศลูกศิษย์ สอนแล้วมันไม่ทำนะไม่รู้จะอยู่ทำไม เอาเบอร์ห้า
เบอร์ห้า ภาวนาในรูปแบบโดยการดูลมหายใจ กายคตาสติ มรณานุสติ และเจริญเมตตา คิดว่าติดเพ่งครับ พยายามทำตามแนวทางหลวงพ่อมาประมาณแปดเดือน เป็นคนมีราคะมาก โทสะมาก ขอแนวทางในการปฏิบัติทั้งในรูปแบบและชีวิตประจำวันครับ
สมาธิยังไม่พอนะ ใจยังฟุ้งอยู่ ไปฟังที่หลวงพ่อสอนเมื่อวานนะฟังเยอะๆแล้วสังเกตเอาตรงไหนที่เรายังผิดอยู่ สมาธิเรายังไม่พอยังเพ่งอยู่ แล้วใจมันจะนิ่งๆทื่อๆไป ถ้าจิตเราตั้งมั่นประภัสสรขึ้นมาเป็นผู้รู้ขึ้นมาจริงๆนะ ใจไม่มีน้ำหนัก แล้วจะเห็นรูปมันทำงานเห็นนามธรรมมันทำงาน นะแต่ละอันไม่มีเรา อย่าไปเกร็งไว้ยังเกร็งอยู่ ลองแลบลิ้นสิแลบลิ้น แลบลิ้นให้ถึงแมสหน่อย <laughs> ตรงนี้กับตะเกียจิตไม่เหมือนกันรู้สึกไหม อย่างนี้คือจิตธรรมดา จิตอย่างนี้ไม่ธรรมดานะ เอาเบอร์หก ไปทำนะเบอร์ห้า ได้ดีใช่ละ พอจิตมันคลายจากการเพ่งออกมามันก็ตื่นขึ้นมานะ พอมันตื่นต่อไปให้มันตื่นสักพักหนึ่งให้มันมีแรง แล้วก็เดินปัญญาได้แล้วล่ะ ตอนนี้ถ้ารีบเดินปัญญามันจะกลายเป็นฟุ้งในธรรมะ ต้องระวังเรื่องฟุ้งในธรรมะ นะ พวกเราหลายคนเป็นนะฟุ้งในธรรมะภาวนาได้นิดๆหน่อยๆนะ แล้วอยากสอน อยากพูดธรรมะทั้งวันเลยไม่มีใครเขาฟังก็ไปสะกิดเขาฟังหน่อยนะ อย่างนั้นเป็นวิปัสสนูเพราะสมาธิไม่พอ เบอร์หก